สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case episode ที่271ครับผม
สวัสดีครับ
ท่านทำอะไร มองอะไร
มองหาความเรียบร้อยในการอัดรายการวันนี้
แล้วพี่คิดว่า มันไม่เรียบร้อยตรงไหน
เขาเรียบร้อยแล้วไง
ลองบอกว่า
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าวันนี้ผมเล่าก่อน
มันเราก็ต้องเป็นคนหยิบยื่นความเรียบร้อยให้คนอื่นก่อนถึงจะ
เราจะไม่สามารถเข้ารายการโดยที่แบบไม่พูดเรื่อยเปื่อยได้หรอวะ
ใครผิด คือบางทีผมก็รู้สึกว่าเอ้ยกูก็พยายามเข้าเรื่องแล้วแต่ว่าวีคนี้ผมไม่ใช่นะแต่ว่ามันมีบางวีคที่แบบผมก็พยายามเข้าเรื่องแล้วมันไม่ได้ง่ายที่คิดนะ
เรามาในธีม คนหายไปในภูเขา
ในป่า
เหมือนกันแหละ
เดินในภูเขาก็มีป่าถูกปะ
ในป่า
แล้วถ้าเป็นภูเขาหัวโล้นน่ะ
มี เมื่อวะ
เอางี้คือระหว่างภูเขากับทะเลเนี่ยพี่ชอบอะไรมากกว่ากัน
เราชอบ ช่วงชอบกินอเมริกาโน่เย็น
อ๋อครับ พันธุ์ไทยนะเมื่อกี้กิน
สปอนเซอร์เขาวะไม่
ไม่เข้า โอเคครับวันนี้อย่างที่พี่ธันบอกว่าเรามาอยู่กันในธีม Into the Woods หรือว่าหลงเข้ามาในป่าใหญ่นี่รูปแบบ background ผมมันก็เป็นธีมประมาณนี้
นี่จะโชว์ว่าใช้ MacBook อยู่แล้วเหรอ
พี่ก็ใช้ คือผมใส่เสื้อก็มีคนถามว่าพี่อวดว่ามีเสื้อตัวนี้เหรอหรือว่า
ก็แต่มันหา
คือผมก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยสังคมมันอยู่ยากขึ้นทุกวันแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเข้า เรื่อง
Into the Wood Into the Wood อ่ะ
มันคือเรื่องทำนองไหนพี่ทันที่พี่ไปหาข้อมูลมา
เราว่าเวลาเราฟังเรื่องผีอะใน The Ghost ใน The Shock อะ เรื่องป่าเป็นเรื่องที่แบบเราชอบมากเว้ย เพราะป่ามันมีความแบบ
นายพรานปะ
นายพรานเข้าไปเจออะไรบางอย่างที่มันดูลึกลับในป่า
อ๋อเพชรพระอุมา
แบบนั้นแบบนั้น
ไว้แบบเพชรพระอุมา
แล้วรู้สึกว่าป่าจริงๆแล้วมันก็มีความทั้งสวยงามและความน่ากลัวนั่นแหละ
ครับ
บางทีมันเหมือนไม่มีอะไรเคลื่อนไหวในป่าเลยแต่แบบเฮ้ยมันดูมีพลัง ยิ่งใหญ่อยู่ในนั้น
พี่ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะว่ามันมืดมันมีสิงสาราสัตว์มีอันตรายอยู่เยอะ
ใช่ใช่
หรือว่าเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันมีแต่ต้นไม้สุดลูกหูลูกตาแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่ามัน มีอะไรบ้าง
เราคิดว่ามันคือความไม่รู้ที่เรามีกับป่าเว้ยว่าไอ้ที่อยู่นอกสายตาเราเนี่ยมันจะมีอะไรมาบ้างเสียงนี้มันเกิดขึ้นมันเสียงอะไรอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ครับ ครับอ่ะเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้
ครับ
เดี๋ยวพี่ทันเริ่มก่อนนะครับ
ครับ คือ ยศเคยได้ยินคำว่า missing 411ป่ะ
เคยได้ยินตอนรีเสิร์ชตอนนี้เนี่ยแหละ
เอ้ยเรื่องเดียวกันป่ะ
คนละเรื่อง
เรื่องเดียวกันป่ะ
ผมเกือบจะเล่าเรื่องนั้นแหละแต่ว่า
ทำไมต้องเล่าเรื่องผมอ่ะ
เปลี่ยน
ก็คือว่ามันเป็นคำที่อดีตตำรวจสหรัฐเนี่ยเขาชื่อว่าคุณเดวิดพาวลิเดสเนี่ยเขาคิดค้นขึ้นมาเว้ย
ครับ
แล้วมันก็เป็นชื่อหนังสือของเขาด้วยแหละคุณเดวิดเนี่ยใช้คำนี้ขึ้นมาในฐานะ ทฤษฎีสมคบคิด
อืม
ว่าในอเมริกาเนี่ยมันมีคนที่หายตัวไปในอุทยานแห่งชาติเยอะมาก
อ่าฮะ
และคดีเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องลึกลับสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติที่ทางการสหรัฐเนี่ยตั้งใจปกปิดเอาไว้
อ๋อ อืม
เขาเลยมัดรวมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า411
ทำไมมันต้องเป็น4 1
หาไม่เจอเหมือนกันพยายามหาความหมายว่า411คืออะไรก็ไม่มีใครบอกไว้
อ่า เออเออเออ
ซึ่งเรื่องราวของเราวันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ซีรีส์คดีที่อยู่ใน411นี่แหละครับ
อืมคือมันเป็นจริงจังเลยใช่ไหมมันมีเป็นหนังสือรวมเล่มเลยปะ
ใช่411เนี่ยมันจะมีเช่นใน area ของภาคเหนือตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยถึงเยอะมากครับ
อ๋อ ครับ
เราเล่าหนึ่งในคดีนี้เนาะคือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวมาตินในอเมริกายศ
อืม
ครอบครัวนี้ประกอบด้วยคุณพ่อชื่อวิลเลียมแม่ชื่อแมรี่ มีลูกชาย2คนชื่อเดนนิสและดักลาสครับ
ครับ
ครอบครัวมาตินเนี่ยเป็นครอบครัวที่ค่อนข้าง outgoing อ่ะ
อ่าร่าเริง
ครับร่าเริง active มาก
เป็น extrovert family
ชอบออกไปเดินป่าเดินเขาออกไปแบบพายเรือตามที่ธรรมชาติต่างๆเนาะ
อืม
แล้วครอบครัวเนี้ยมีธรรมเนียมกันว่าในทุกวันพ่อของสหรัฐเนี่ย
ครับ
พวกเขาออกจะไปเดินป่าด้วยกัน
อืมเออก็น่ารักดีนะ
ไปค้างคืนวันสองวันแล้วกลับมาอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกับเดือนมิถุนายนปี 1969 ครับพ่อมาตินก็ได้ออกไปเดินป่ากันที่อุทยานแห่งชาติเกรทสโมกี้เมลเทน
อืม
ซึ่งที่แห่งนี้ยกมาเป็นที่ที่คนอเมริกาค่อนข้าง นิยมพอสมควรเนาะ
ครับ
ทุกวันนี้ยังมีคนไปเที่ยวอยู่ครับ อุทยานเกรทสโมกี้แห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่ใหญ่มากประมาณ 522,000 เอเคอร์
คือ
ประมาณ 2,100 กิโลเมตร
ตารางกิโลเมตร
ตารางกิโลเมตร
ก็เยอะนะใหญ่มากนะใหญ่มากนะ
เยอะเยอะมากเยอะมาก แล้วด้วยความที่ใหญ่เนี่ยพื้นที่มันเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงกลางพรมแดนระหว่างรัฐเทนเนสซีกับนอร์ทแคโรไลนา
ครับ
ปัญหาคือเวลาคนหลงเนี่ย มันจะหลงไปได้ทั้งสองรัฐเว้ย
อ๋อ
มันคาบเกี่ยวทางออกทางขึ้นมันเยอะ
เออ ซึ่งนึกภาพว่าปัญหาที่ตามมาคือเวลาคนหลงเนี่ยต้องเป็นศาลกฎหมายรัฐไหน
<laughs> ด้วย
ที่จะดูแลสิ่งนี้หรือจะเป็นตำรวจมณฑลไหนนะ
เราว่ามันมีตำรวจที่ทำหน้าที่บนอุทยานโดยเฉพาะอยู่อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ
วันที่14มิถุนายนปี1969เนี่ยครอบครัวมาร์ตินก็ขับรถแล้วก็ไปจอดรถในจุดที่ มันปลายทางที่จะจอดรถได้แล้วใช่ไหมแล้วก็เดินเท้าออกจาก พื้นที่ที่เรียกว่า Cades Cove ครับ
อืม
เดินไปยังจุดที่เรียกว่า Russell Field
อืม
ซึ่งก็ห่างกันประมาณ ไม่เยอะมากอะไรเงี้ย พวกเขาตั้งแคมป์นอนกันที่ Russell Field กันครับแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นในวันต่อมาเนี่ยก็มีแผนว่าจะเดินทางไปยังจุดที่เรียกว่า Spence Field คือเข้าใจว่าใน Great Smoky เนี่ยมันจะมีเป็น field เยอะ
อืมอืม
เพื่อเป็นหมุดให้คนตามได้ว่าเฮ้ยวันนี้เรามานอนที่นี่พรุ่งนี้เราไป field นั้น field นี้อะไรเงี้ย
มันก็จะมี route ที่เขากับแบบฮิตกัน
มี route อยู่
ครอบครัวนี้ก็ตัดสินใจที่จะวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะไปอีกที่หนึ่ง
ใช่เขาตั้งใจว่าจะไปที่ Spence Field ครับซึ่ง มันต้องเดินทางประมาณสัก2 ไมล์แหละ
อือฮึก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ
ประมาณนี้ประมาณ 2-3 โลอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
ซึ่งพอเขาไปถึงที่สเปนฟิลด์เนี่ยก็มันมีบังกะโล
ๆครับ
เป็นที่พักย่อมๆที่พวกเขาจองไว้อยู่อะไรเงี้ยก็แบบไปเก็บของกันที่นั่นกันแล้วพบว่าเฮ้ยตรง area ที่พักอาศัยตรงนั้นเนี่ย
อืม
มันมีอีกครอบครัวหนึ่งมาด้วยเหมือนกันคือไม่ได้นัดกันมานะมาเจอกันบนนั้น
ครับ
เพราะเขาผูกมิตรกันครับก็พบว่าครอบครัวนั้นก็มีลูกๆด้วยเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
ด้วยความที่ทั้งสองครอบครัวมีลูกเหมือนกันน่ะ
อืม
เด็กๆทั้งสองบ้านก็เลยแบบสนิทกันเร็วมากขึ้น ก็ทักทายกันออกไปวิ่งเล่นกันสนิทกันแบบรวดเร็วเนาะ แล้วก็ไม่รู้อีกท่าไหนเราคิดว่าด้วยความที่เป็นภาษาแบบเด็กนี่แหละครับ ทั้งสองครอบครัวก็นัดกินข้าวกัน
อืม
แล้วเด็กๆเนี่ยก็นัดกันว่าเฮ้ยในระหว่างที่พ่อแม่กำลังเตรียมของอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรามาทำแผนแกล้งผู้ใหญ่ดีไหม
<chuckles> เออๆๆ
คือ
คึกคะนองคึกคะนอง
ขนองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปดักตามที่คิดว่าผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านเนี่ยจะเดินผ่าน
อืม
แล้วแบบแอบอยู่หลังต้นไม้แล้วไปแห่ใส่อะไรเงี้ยเพื่อแบบผู้ใหญ่ตกใจ
อาก็น่ารักๆไปเนาะ
ตามภาษาเด็กๆเนาะ
ครับ
ตามข้อมูลที่เราไปหามาจากข้อมูลของอุทยานเขาบอกว่าเด็กๆก็แบบไปซ่อนตัวหลังต้นไม้หลังพุ่มไม้หรือจุดต่างๆแล้วอะ แล้วก็ ไม่ข้อมูลไม่ได้บอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเดินไปเจอมันเซอร์ไพรส์ได้จริงหรือเปล่าแต่ว่าพอผ่านไปพักนึงเนี่ยก็มีการเรียกเด็กๆกลับมา พอเรียกเด็กๆกลับมาเนี่ยก็พบว่าตัวพี่ชายของครอบครัวมาร์ตินเนี่ยคือดักลาสเนี่ย
ครับ
ก็ไปแอบที่จุดหนึ่งกับเพื่อนใหม่ ของอีกครอบครัวหนึ่ง
อีกครอบครัวหนึ่ง
ในทางทิศใต้ของที่พัก
อืม
ส่วนเดนิสอยู่คนเดียวไปแอบทางทิศตะวันออกคนเดียว
อืม
พอเด็กๆถูกเรียกให้กลับไปอ่ะ ดักลาสกลับมาอีกครอบครัวหนึ่งกลับมาครบแต่เดนิสไม่ได้กลับมาเว้ย
อืม อาที่ไปแอบซ่อนอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ได้กลับมา
ใช่ไม่ได้กลับมาด้วย ตอนแรกๆ ตัวคุณพ่อของเดนิสก็แบบเดี๋ยวคงกลับมาแหละมั้งตามภาษาลูกที่แบบวิ่งเล่นเก่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเรียกตัวตะโกนเรียกให้กลับมาก็ไม่กลับมา
ครับ
พอผ่านไปไม่กี่นาทีก็เริ่มไม่สบายใจแล้วครับคุณพ่อก็เลยเดินตามไปจุดที่คิดว่าเดนิสน่าจะไปคือคุณพ่อบอกในภายหลังว่าเขาจำได้นะเห็นเดนิสวิ่งไปทางนี้
อืม
หลังพุ่มไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นน่าอยู่แถวๆนี้แหละคุณพ่อก็เดินตามไปทางนั้นเว้ย ส่งเสียงเรียกก็ไม่กลับมาเดินไปประมาณทัก 2-3 โลยศก็ไม่เจอคือด้วยความที่บนภูเขามันมี เขาเรียกเป็นพื้นที่ที่คนชอบไป trekking กันอยู่เพราะฉะนั้นไอ้ทางเดินน่ะมันจะมีชัดเจนอยู่ประมาณนึงมันไม่สามารถที่จะแบบออกนอกทางได้ขนาดนั้นน่ะถ้าคุณเดินตามทางเดินน่ะเนาะ
ครับ อืม
พอเดินตามทางเดิน 2-3 โลไม่เจอก็เดินกลับมาครับก็เริ่มกังวลใจแล้วว่าทำยังไงดีนะคนอื่นๆก็ออกตามหาเดนิสด้วยเหมือนกันก็ไม่เจอครับ สุดท้ายแล้วทางครอบครัวก็เลยรีบไปติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานให้มาช่วยตามหาหน่อยแจ้งว่าเนี่ยเดนิสหายตัวไปแล้วนะอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ทางอุทยานก็ฟอร์มทีมขึ้นมาประมาณสัก10 คนมีทั้งคนที่ถนัดเรื่องเส้นทางในนั้นมีคนที่เป็นอาสาสมัครเนาะมารวมตัวกัน10 กว่าคนครับก็ เดินตามไปเส้นทางที่คิดว่าเดนิสน่าจะหลงไป รวมถึงเส้นทางคู่ขนานกันไปด้วย แต่พอเดินไปหลายชั่วโมงก็ไม่เจอยศ แล้วเจ้าปัญหาอย่างแรกคือฝนมันเริ่มตก
อืม
แล้วมันเหมือนเป็นพายุหนักมากๆอ่ะมันทำให้มันเริ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็นอ่ะไม่ค่อยมี
อืม
แล้วอย่างคือพอมันเป็น ที่ที่อยู่บนเนินเขาอ่ะมันลื่นแล้วมันมีโคลนมันทำให้การค้นหามันก็ลำบากแล้วเนาะ
อืม
มันทำให้การค้นหามันยากลำบากมากๆเว้ยพอเวลาผ่านไปจนถึง วันต่อมาครับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้แบบประสานไปยังหน่วยงานต่างๆเพื่อแบบขอกำลังมาช่วยเหลือเนาะ ตามรายงานที่เขาเขียนไว้คือว่าในตอนแรกเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อุทยานกว่า50คน
อืม
มาช่วยตามหา คือมาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อุทยานในแห่งอื่นๆน่ะแล้วบังเอิญว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้เขามาซ้อมอบรมกันในพื้นที่แถวๆนั้นพอดีในมหาลัยแถวๆนั้นก็เลยแบบมาช่วยได้เนาะได้มาชุดแรกละ50คน50คนนี้พอมาถึงอุทยานก็แบบแบ่งกันเป็น
อืมอืม
ทีมออกไปตามหาตามจุดต่างๆครับ นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังได้รับการช่วยเหลือจากทหารหน่วยกรีนแบเรต
ครับ
ซึ่งชื่อในยุคสมัยนี้คือหน่วยรบพิเศษกองทัพบกสหรัฐ
อือฮึ
คือชื่อดูยิ่งใหญ่มากหน่วยรบพิเศษอ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าหน่วยรบพิเศษเนี่ยก็บังเอิญฝึกอยู่แถวนั้นพอดีเหมือนกัน
อา
เขามาฝึกอยู่แถวนอร์ทแคโรไลนา ก็ได้ส่งคนมาประมาณ 40-50 คน ซึ่ง เดี๋ยวจะมีทฤษฎีบางอย่างเกี่ยวกับกองทัพนี้เหมือนกันเดี๋ยวแปะไว้ก่อนเนาะ
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่าทีมตามหาเดนิสในวันต่อมาเนี่ยมีประมาณทัก200-300 คนแล้ว
ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะมาก
แต่ถ้าเทียบกับ ความใหญ่ของอุทยานแล้วมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่ใช่ซึ่งตอนแรกเขาคิดว่าคงอยู่ในแอเรียประมาณนี้แหละไม่น่าแบบหลงไปไกลได้มากเนาะ
อืม
เหตุการณ์เดินทางมาถึงวันที่16มิถุนายนยศ ทีมงานต่างๆนอกจากแบ่งทีมออกไปค้นหาในจุดใหม่ๆแล้วอ่ะคือแบบไปตามโซนใหม่ๆแล้วเนี่ยก็แบ่งบางส่วนกลับมาในจุดเดิมที่ค้นหาแล้วเขาคิดว่าเฮ้ยเดนิสอาจจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
ครับ
ก็ไม่เจออะไร
อืม
ในวันนั้นเองก็ยังได้รับการช่วยเหลือจาก American Red Cross หรือว่ากาชาด
ครับ
เนี่ยก็ส่งอาหารส่งข้าวของจำเป็นมาให้กับทีมค้นหาด้วย
อืม
ถัดมาวันต่อมายศ17มิถุนายน เจ้าหน้าที่ก็เพิ่มการค้นหาช่องทางใหม่คือทางน้ำ
อืม
มีการล่องเรือเนี่ยไปตามทางน้ำต่างๆตามลำธารตามน้ำตกเผื่อว่าเดนิสเนี่ยจะแบบเดินเดินมาสวนทางน้ำเผื่อเจอผู้คนอะไรเงี้ย
ครับ
นอกจากนี้เขายังใช้ระบบการตามหาที่เรียกว่าแบบกริด
อืม
คือแบ่งโซนพื้นที่เป็นกริดอ่ะเป็นช่องช่องช่องอ่ะ แล้ว มอบหมายให้ทีมนี้ไปกริดนี้นะ
อืม
แล้วก็เดินเดินหน้ากระดานตามไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย พอผ่านแต่ละโซนเนี่ยจะมีการผูกสัญลักษณ์ไปที่ต้นไม้ตามกริดต่างๆเว้ยเพื่อยืนยันว่าเอ้ยเราค้นหาโซนนี้แล้วนะ วันนี้เจอปัญหาใหม่คือถึงแม้จะค้นหาแบบซับซ้อนมากขึ้นแบบลงละเอียดมากขึ้นน่ะแต่ฝนมันก็ยังตกหนักอีกแล้วเว้ย
อืม
แล้วมันทำให้หลังจากที่ฝนตกหนักเนี่ย พื้นที่บริเวณอุทยานยศหมอกมันหนามาก ไอการมองจากข้างบนก็ไม่ได้คือตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจว่าจะให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ย
อืม
บินวนไปรอบๆอุทยานเพื่อตามหาเดนิสแต่เฮลิคอปเตอร์บินไม่ได้
เพราะว่าฝนมันตกหนัก
พอฝนมันตกแล้วหมอก
ลมแรงอืม
มันปกคลุมไปหมดมันมองไม่เห็นเนาะ วันต่อมาครับก็จึงมีเจ้าหน้าที่เนี่ยที่มาเติมจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆยศตามรายงานของเจ้าหน้าที่อุทยานบันทึกว่าวันที่3ของการค้นหาเนี่ยตอนนี้มีคนมาช่วยค้นหา615คนแล้ว
อ่า
เยอะมากแบ่งการค้นหาทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยเริ่มบินได้แล้ว นอกจากนี้ยังมีการเอาสุนัขดมกลิ่นเนี่ยมาช่วยตามหาด้วยแต่ก็ยังไม่เจอ
อืม
การค้นหามยศมันก็เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆเป็น10กว่าวันน่ะจนถึงวันที่29มิถุนายนไปซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เริ่ม ยอมแพ้แล้ว
ครับ
ก็เลยตัดสินใจยุติการค้นหาอย่างเป็นทางการในวันที่29ครับ ด้วยเหตุผลที่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่เจอหลักฐานหรือว่าร่องรอยใหม่ๆที่สำคัญอีกแล้ว
อืม
ที่จะพาตัวไปเจอ Dennis Martin ได้ เหตุการณ์ที่ทำให้เดนิสเนี่ยถูกประกาศว่าเป็นบุคคลสูญหายอย่างเป็นทางการ
ครับ
โดยมีสถิติตามมาภายหลังว่ายศการค้นหาครั้งเนี่ยมีการใช้เจ้าหน้าที่รวมมากถึง
โอ้โห
5,339 คน
เยอะมาก
วันที่พีคที่สุดเนี่ยใน1วันเนี่ยมีการใช้เจ้าหน้าที่มากถึง 1,400 คนใน1วัน
อ่าฮะ
วันที่พีคที่สุดนะ
ครับ
ตลอดการค้นหาเนี่ยพวกเขาใช้เวลาค้นหา man-hour ทั้งหมด 8,000 ชั่วโมง
อืม
ถือเป็นการค้นหาที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาได้เลยอ่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่เจอเดนนิสเลย
นั่นคือมันทำให้น่างงมากว่าในเมื่อเขาใช้ทุกอย่างแล้วพี่ ทั้งทางอากาศทางน้ำ
ใช่
แบ่งเกรดมีเทคนิคมากมายใช้สุนัขดมกลิ่นแล้ว ทำไมถึงไม่เจอร่องรอยเลย
ไม่เจอเลย
แม้แต่นิดเดียว
ถึงอย่างนั้นนายศครอบครัวของเดนิสก็ไม่ยอมแพ้ครับทางคุณพ่อเนี่ยก็ได้ตั้งรางวัลว่าถ้าใครสามารถตามหาลูกชายเขาจนพบเนี่ย
ครับ
เขาจะให้รางวัล $5,000
อืม
ถ้าคิดเป็นเงินไทยที่มันเฟ้อขึ้นตอนนี้ก็ประมาณ 1.4 ล้าน ได้อะ
เออเจอ
1,400,000
ครับ
ก็เยอะอยู่เนาะ
อืม
ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้มีเบาะแสที่ถูกต้องขนาดนั้นที่จะพาตัวเดนิสกลับมาได้เลยครับ
อืม
สุดท้ายแล้วการหายตัวไปของเดนิสก็ยังเป็น cold case จนถึงวันนี้เว้ย
ฮะ โอ้โหคือ ใจร้ายไปว่าพี่คือผมก็นึกว่าแบบเอ้ยอย่างน้อยน้องจะรู้ว่าน้องอยู่ไหนหรือว่ามันมี
ไม่เจอทุกวันนี้ยังหาไม่เจอ
คือหายตัวไปตลอดกาล
ใช่ยังปิดคดีไม่ลงว่าเดนิสมาตินหายไปไหนเว้ย
ครับ
แต่ว่าสำคัญคือคำถามคือ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเดนิสอะเด็กชายวัย7
เออ
ขวบอะ
มันมีความเป็นไปได้อะไรบ้าง
มีเยอะมาก ทฤษฎีหลักๆในยศ ช่วงหลังเนี่ยมันงอกขึ้นมาหลังจากที่ FBI เนี่ย
อืม
ถูก กดดัน
อืม
ให้เข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบคดีนี้เว้ย
อ๋อเพราะตอนแรก ยังไม่ได้มีการเข้าไปร่วมของ FBI ถูกปะ
ใช่ เข้าใจว่าหลังจากที่คดีนี้มันถูกแบบยกเลิกการค้นหาครับก็มีทางครอบครัวก็ได้ไปติดต่อกับพวกนักการเมืองเพื่อขอร้องให้นักการเมืองช่วยกดดัน
ครับ
FBI ให้หน่อย
อืม
ให้มาตรวจสอบเนาะ FBI ก็เหมือนแบบไม่เต็มใจเท่าไหร่แต่ก็ต้องมาดูแลคดีนี้ครับซึ่งณทุกวันนี้ก็จะมีเอกสารของ FBI อยู่นะในเว็บไซต์ FBI แบบเขาเคยตรวจสอบอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม
คือหลังจากที่ FBI เปิดเผยเอกสารออกมาเนี่ยมันก็เจอข้อมูลเยอะมากที่ แปลกๆเรียกว่าแปลกๆแล้วกัน
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ทั้งหมดนี้เป็นความเห็นของ FBI ต่อคดีนี้เนาะเรื่องแรกคือสายตาที่ FBI มองไปในคดีเนี่ยยศมันแปลกมากเพราะว่า ในรายงานน่ะเขียนถึงพ่อของเดนิสว่า เขาเป็นคนประเภทที่ไม่ยอมรับความจริง
อืม
ไม่ยอมรับว่าลูกชายได้เสียชีวิตไปแล้วจากการสูญหายในครั้งนั้น
อ่า
แล้วเอกสารเกือบ30หน้าเนี่ยก็เขียนแบบนี้เยอะมากยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย
อ่า
พ่อแค่ไม่ยอมรับความจริง ซึ่งแบบนี่คือคอมเมนต์ของ FBI เหรอวะ
โอ้คือปักธงชัดเจนมากอ่ะ
มาก
แล้วเลยอยากรู้ว่ามีเนื้อหลักฐานอะไรที่มันนำไปสู่แนวคิดแบบนั้นบ้าง
ซึ่ง พอไม่มีหลักฐานเนี่ย FBI เลยบอกว่าพ่อไม่ยอมรับความจริงเว้ย
โอเค
ซึ่งความเห็นแบบนี้ยศมันนำไปสู่ทฤษฎีที่เยอะแยะมากมายหลักๆคือเขามองว่า เฮ้ยไอการที่คุณแสดงเห็นความเห็นแบบเนี้ยมัน overreact ป่ะวะ
อืม
มันการแสดงหรือเปล่าอ่ะ
อืม
ที่คุณพูดแบบเนี้ยเนาะ หรือว่าจริงๆแล้ว FBI ต้องการให้คนลืมเรื่องนี้วะ
อืม
ไม่อยากให้คนรู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังของการหายตัวไปของเดนนิสหรือเปล่า
ครับ
มันก็เริ่มเป็นทฤษฎีสมคบคิดแล้วเนาะ นอกจากนายศยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าไอการที่กองทัพอ่ะส่งหน่วยรบพิเศษอ่ะหน่วยรบพิเศษเลยนะ
อืม
ไปช่วยเป็นจำนวนเยอะมากเกือบ 400-500 คนน่ะ
อืม
ทั้งที่ สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ภารกิจของทหารหน่วยนี้เว้ย อาจจะมีภารกิจของทหารหน่วยอื่นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ แล้วทำไมหน่วยนี้ต้องไปด้วยทำไมคุณต้องใช้หน่วยรบพิเศษขนาดนั้นน่ะ
อืม
อะไรเงี้ยเนาะ หรือว่ากองทัพต้องการส่งคนไปเพื่อปกปิดอะไรบางอย่างในป่าแห่งนั้นหรือเปล่า
อืม
คนที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้ก็ตั้งข้อสังเกตว่า ไอ้พฤติกรรมของทหารในภารกิจคณยศจริงๆมันก็มีเอกสารที่เขียนชัดเจนนะว่าทหารกลุ่มเนี้ยทำอะไรบ้างเว้ย ซึ่งน่าสนใจมากคือว่าพวกเขาแบบทำงานแยกกันกับ เจ้าหน้าที่อุทยานและอาสาสมัครทั้งหมดเลยเว้ย
ก็คือไม่ยุ่งเกี่ยว
ไม่ยุ่งเกี่ยว
ดำเนินการในแบบของตัวเองไป
แล้วรู้ในการค้นหาเนี่ย ทหาร ค้นหาแค่รูทเดียวอ่ะ
อืม
พื้นที่เดียวอ่ะทั้งที่แต่ละคนน่ะสามารถแยกย้ายกันไปได้เป็นทีมๆอ่ะ บางทีอ่ะก็มีคนขอร้องว่าเฮ้ยส่งทหารทั้ง 2-3 คนเนี่ยมาประจำทีมได้มาสมมติมี100ทีมอ่ะ
อืมอืม
ก็แบ่งทหารไปเป็นแบบ1 ใน 100เหล่านั้นก็ได้อ่ะ แต่ทหารไม่ไปเว้ยทหารโฟกัสแค่บางรูทเท่านั้นน่ะ
ครับ
แล้วไม่หนีจากรูทนี้เลยเว้ยนอกจากเนี้ยไอการสื่อสารระหว่างกันน่ะแต่ละทีมมันจะมีวิทยุที่เขาปรับคลื่นเสียงที่แบบคุยกันได้
อืม
ทหารไม่ปรับเลย
อืม
ไม่ยอมคุยด้วย
เหมือน ไม่ได้อยากร่วมมือกับหน่วยงานอื่น
ใช่คือ อยากคุยกันเองอ่ะซึ่งในอีกแง่มุมหนึ่งก็อาจจะเข้าใจได้ว่ามันจะเป็น
ๆเขามีวิธีปฏิบัติของตัวเอง
วิธีปฏิบัติของทหารหรือเปล่าที่เขาแบบจะไม่เปิดเผยความลับต่อใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ
ทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งไอการที่ FBI มัน overreact มากๆกับการที่ ทหารไม่ยุ่งกับใครแล้วส่งหน่วยรบพิเศษไปอ่ะ มาเลยนำไปสู่ทฤษฎีที่2เว้ยว่า หรือว่ามันคือการลักพาตัววะ
อืมอืม
ทฤษฎีนี้มองว่า Dennis Martin อ่ะไม่น่าจะหลงป่าด้วยตัวเองเว้ย
ครับ
แต่เขาอาจจะถูกอะไรหรือใครบางคนอะไรนะ ลักพาตัวไป
อืม
อ้างอิงจากเอกสารของ FBI เนี่ยก็ปรากฏข้อมูลว่า เคยมีพยานคนหนึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชื่อคุณฮาโรคีเนี่ยอ้างว่า ในวันที่เดนิสหายตัวไปเนี่ยช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยเขาเดินป่าอยู่ในอีกจุดหนึ่ง แล้วเขาได้ยินเสียง เด็กผู้ชายกรีดร้องออกมาแบบทรมานมากๆ
อืม
เสียงดังมากแล้วเขาได้ยินไหม แล้วเขาก็เดินตามเสียงนั้นไป เขาไปเจอว่าในจุดหนึ่งที่ใกล้ๆน่าจะเป็นแหล่งของเสียงนั้นน่ะ เขาเจอกับ อะไรบางอย่างที่เหมือนคนน่ะ หลบอยู่ข้างหลังต้นไม้เว้ย
อืม
แล้วพอมาเห็นเขาอ่ะมันก็รีบเดินหนีไปแล้วบนไหล่ของเจ้าสิ่งเนี่ย มันมีเสื้อผ้าของคนอ่ะพาดอยู่ด้วย
อืม
แล้วหลังจากนั้นสิ่งนี้ก็หายไปเลย
อืม
สิ่งเนี้ยทำให้ผู้คนตั้งข้อสังเกตว่าหรือมันคือสิ่งมีชีวิตลึกลับอะไรบางอย่างบิ๊กฟุตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งไอ้ข้อมูลในยศ FBI บันทึกไว้ด้วยนะว่ามีคนพูดจริงๆ
อืม
แต่ FBI ก็เขียนชัดเจนมากว่าข้อมูลนี้มันห่างไกลเกินความเป็นจริงเกินไป
อืม
เพราะว่าฮาโรคีเนี่ยอยู่จุดที่ไกลกว่าการหายตัวไปของเดนิสมาก
ครับ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ อันนี้คือทฤษฎีที่2ทฤษฎีต่อมาเนี่ยค่อนข้างโหดหน่อยคือมีคนวิเคราะห์ว่า Dennis Martin อาจจะถูกสัตว์ในป่าแห่งนั้นน่ะทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วก็ได้
ครับ
เช่นอาจจะเป็นหมีอาจจะเป็นไม่รู้สิเสือ
อืมอืม ก็เป็นสัตว์ป่าในอุทยาน
สัตว์ป่าอุทยานซึ่งอาจจะทำร้ายแล้วก็กินเขาไปแล้วก็ได้
อ๋อก็เลยไม่เจอศพ
เขาเลยไม่เจอศพเนาะ
แต่ถ้างั้นอาจจะต้องเจอร่องรอยของเสื้อผ้าหรือว่า อะไรบางอย่างไหมแต่ว่ามันก็จะมีฝนที่มันแบบ
ใช่ใช่เรื่องฝนเป็นเรื่องสำคัญที่เขาบอกว่ามันทำให้การค้นหาร่องรอยของเดนิสเป็นไปได้ยาก
ชำระทางทุกอย่างไป กลิ่นเองก็ตามอืม
กลิ่นด้วยกลิ่นมันล่องลอยไปตามอากาศเนาะ มิเกยศบอกว่าเรื่องการเห็นร่องรอยอ่ะจริงๆมันมีการค้นพบของหน่วยสำรวจหน่วยหนึ่งที่เจอว่าเฮ้ยบางเส้นทางเขาเจอรอยเท้าของคน
ครับ
รอยเท้าหนึ่งคู่ใช่ป่ะซ้ายอ่ะเป็นรอยเท้าที่แบบเป็นเท้าเปล่า อีกข้างเป็นรองเท้าเว้ย
อืม
แล้วมีคนเอารองเท้าของเดนิสไปวัดอ่ะเฮ้ยไซส์เดียวกันว่ะ
อืม
แต่ว่ารอยเท้าเนี่ยมันเดินไปแค่ไม่กี่เมตรอ่ะแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ตามต่อไม่ได้เนาะ
อืม
เลยมีความเป็นไปได้ว่าหรือว่าอาจจะถูกสัตว์ในป่าทำร้าย
ครับ
ถูก ไม่รู้ถูกกินถูกโจมตีก็เป็นไปได้เนาะ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎี support เรื่องนี้อีกว่า มีคนที่เคยแอบเข้าไปลักลอบเก็บของป่าแบบผิดกฎหมาย
อืม
ไปเจอหัวกะโหลกเด็ก
อืม
ในป่าเว้ยแต่คนนี้ก็ไม่ได้กล้าเปิดเผยข้อมูลอะไรมากนักเพราะว่าเขาก็ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ทฤษฎีต่อมาหลุดโลกไปเลย
อืม
เขาตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นหลังจากที่เดนิสหายตัวไปเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีๆฝนตกพายุมา มันเหมือนมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าวะ
อา เออ
หลายคนบอกว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติหรือนอกโลกหรือเปล่า
อืมๆ ครับ
ซึ่งอันนี้ก็แบบไม่ค่อย
ก็อันนี้ก็ออกแนวเกาๆไปนิดนึง
<laughs> กาวๆไปหน่อยเนาะ
อืม
สุดท้ายแล้วยศทฤษฎีที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดคือว่า เดนิสอาจจะพลัดหลงลงไปแหละ
ครับ
เพราะด้วยความที่เป็นหุบเขาอ่ะอาจจะมีทางชันเยอะการเผลอ เดินพลาดก้าวเดียวก็อาจจะแบบเปลี่ยนเส้นทางไปได้เลยก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าอาจจะไปเจออุบัติเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาพลัดหลงลงไปครับแล้วก็ไม่มีคนหาตัวเจอ
อืม ครับ
คือทฤษฎีเนี้ยมันดูหาข้ออธิบายได้ไม่เยอะเท่ากับ จินตนาการของทฤษฎีบนๆน่ะ
อืมอืมอืม
แต่ถึงแม้มันจะจินตนาการไม่เยอะแต่มันดูสมจริงที่สุดแล้วอะ
อืมนึกภาพออกสุดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นน้องอาจจะเกิด อุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือพลัดหลงไป
ใช่ ซึ่งนี่แหละครับทฤษฎีที่เป็นไปได้มันมี2เรื่องคืออันนี้กับการที่ถูกสัตว์ป่าโจมตีและกินไปอะไรเงี้ย
อืม ครับ
หลังจากที่มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นครับก็มีหนังสือจากคุณเดวิดพอลิเดสออกมาเขาก็นำเสนอเรื่องราวของ
อือหือ
Missing 411 หลายคดี ซึ่งหลายคดีเนี่ยคุณเดวิดก็เชื่อมโยงการหายตัวไปของผู้คนกับ Bigfoot
อืม
มนุษย์ต่างดาว Feral People เขาเรียกว่านะคนที่แบบอยู่ในป่า
เออ ครับ
อะไรประมาณนี้ยศเรื่องของเดนิสครับ
อ๋อ
ยัง unsolved อยู่ใช่
ก็เป็น cold case เป็น unsolved mysteries ไปเนาะเคยได้ยินเรื่อง missing 411 เหมือนกันมันมีบางเคสที่
อืม
ผมรู้สึกว่าเคสเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็น่าประหลาดใจเนาะ
ใช่
มันมีอีกเคสหนึ่งที่ มีเด็กผู้ชาย2 ขวบอะหายตัวไป
อืม
ในป่าแล้วจู่ๆวันรุ่งขึ้นอะห่างไปไม่กี่ชั่วโมงอะน้องก็ไปโผล่ในอีกที่หนึ่งแบบไกลมาก
ไกลมาก
ที่มันไม่ควรเดินได้เด็ก2 ขวบไม่สามารถเดินได้ในช่วงระยะเวลา
อืม
อันสั้นเท่านี้เนาะ
อืม
คือผมรู้สึกว่าการหายตัวไปในป่า มันตามมาด้วยปริศนามากมายอย่างที่พี่ทัน
อืม
เล่ามาในเคสของน้อง
คือถ้าเราลดความกาวลงไปหน่อยอ่ะ
เออ
การหายตัวไปในป่ามันดูลึกลับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในป่าเว้ย
เราไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้นด้วยเนาะ
ที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในป่าแล้วอะไรเกิดขึ้นคืออาจจะมีคนก็ได้นะถูกป่ะคนแปลกหน้าก็ได้
อืม
หรือคนที่ตั้งใจจะมาทำอะไรมาอย่างที่ไม่ดีอ่ะ
ครับ
แล้วพออยู่ในป่าแล้วทุกอย่างมันมืดแปดด้านทำอะไรก็ได้ก็เป็นไปได้เนาะอีกอย่างนึงคือ
อืม อืม
เราคิดว่าความพิเศษของป่าคือในบาง เงื่อนไขมั้งนะ มันกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีกฎหมายอ่ะ
อืม
เพราะมันห่างไกลจากผู้คนห่างไกลจากเมืองใช่ไหม เมื่อคุณอยากลักลอบทำอะไรบางอย่างมันก็ทำได้เพราะว่ามันดูไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกฎหมายมา ยืนกำกับคุณอยู่อะ
อืมอืม
อะไรแบบนั้นครับ
หรือในกรณีเรื่องของพี่ทันถ้าเป็นทฤษฎีสมคบคิดเป็นจริงเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่เองที่ไปแอบทำอะไรอยู่ข้างในป่า
ซึ่งมันก็กาวแต่เรามองในแบบเป็นจริงว่าก็เขาช่วยเหลือก็ดีแล้วไงแต่แค่ทหารยังมีวิธีอะไรบางอย่างที่เป็นของเขาแหละเนาะ
เออเออเออ อืมอืม มองคิดแบบนั้นเหมือนกันเนาะแต่ว่าในสายตาของคนที่เชื่อแบบทฤษฎีสมคบคิดมันก็มีโอกาสที่จะคิดไปแบบนั้นได้
ครับ ใช่ซึ่งถ้าใครฟังแล้วมีทฤษฎีอะไรก็มาคอมเมนต์ได้
ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ